สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับเรานะครับพาตูลู ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ วันนี้ก็ เรามีนะครับ
มีอะไร
แขกอาวุโส แขกอาวุโสนะครับอยาก
โอ้แขกของจริงนะคะแขกจริงๆรู้จักหน้าเกินไปแล้วนึง
<laughs> นี่นะครับก็จะพานะครับ แขกนะครับ
ดูอะแขกดูอะ
อาวุโสมากเลยนะครับ เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ ที่ แกจะไป
แกอยากไป
ที่อยากไปดูตูลูของเรานะครับ
ตูลูพระเอกตูลูนะคะ
ใช่ครับ ไม่รู้เป็นใครแต่ยังไม่บอกนะครับ วัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น
ไว้ให้ลุ้น
ครับไว้ให้ลุ้นนะครับอันนี้นะครับก็
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน
อยู่ที่บ้านของอาจารย์แจ็คนะครับ
อาจารย์แจ็คช้างชื่ออะไรนะ
ช้างนะครับ
ไพ
พายล่ำใหญ่
ล่ำใหญ่นะคะ
ลำใหญ่กับ พายเพชร
ก็ที่แรกเราอยู่ที่ซุ้มเนาะอาจารย์แจ็คโทรไปนะคะว่า
ครับ ครับโอ้มาแล้วโอ้ย
จะไปรับอะแต่สอนไป
มาแล้วมาแล้วเราไปรับคนนะครับว่าใครมา
หนุนนะคะ
เนี่ย
มันเป็นอะไร กด
กดแล้ว
อ๋อมันต้องดับมัน เนี่ยมันเป็นอะไร ไลท์ออฟจะเปิดไฟ
นะ
โอ้ ไม่เอ้ย เปิดไฟอะไรตะเวนตะวน รถมันก็ไม่ยอมทีนี้ โอ้ นี่
เกอาวุโสใหญ่ๆเลย
<laughs> แขกใหญ่แขกใหญ่ใหญ่ขนาดไหนรอดูนะครับ
เพียงเพียงเพียง
โอ้
นี่แหละคนจะสืบต่อไปครับ
ค่ะเอาดีค่ะ โอ้คนจะสืบต่อไป
นี่แหละต้องอาศัยรุ่นนี้แหละครับกำลังเยอะครับตา
ลูกหลานใคร
ลูกร้านตะเมาครับ
ลูกชายลูกชายค่ะ
อ๋อ พี่
ลูกชาย
ลูกชายลูกชาย
ใหญ่เหมาพี่ใหญ่เหมา
ครับลูกชายเลยครับ
ครับลูกชาย
อืม
ลูกชายพี่ใหญ่เหมา
ครับนี่แหละ
ผมเป็นผู้ใหญ่เก่านะ
อืม
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ใช่เปล่า
ใช่ครับตอนนี้เกษียณแล้ว
เลย
ครับ
ครับผม
เจ็ดแล้วก็เรียกผู้ใหญ่อยู่นั่นเลยเป็นผู้ใหญ่
อดีตอดีต
ต่อไปรุ่นนี้แหละจะเป็นหัวหอกต่อไปครับ
อยู่
ศึกษาวัฒนธรรม
อืม
ควาน
ดีมาก
โอ้
ช้าง ครับ
เคยรู้จักตาโอ้ไหมก่อนรู้จักตาโอ้ไหม
โอ้ไหนคะ
โอ โออยู่บ้านพี่มานครับ
บ้านพิมาน
โอเคเสียนานแล้วครับ
นั่นเป็นเพื่อนตานั่นเป็น
โอ้ลุนตาโอ้โอ้
ที่เอาลูกหลานก็ไปทำงานไง
ครับครับรู้จักครับผม
ค่ะค่ะ
นั่นแหละ
เออรู้จักอยู่ค่ะตา
โอ้แต่โอ้ก็ฝากงานกับฝากลูก
อ
อ๋อ
พอืฝากลูกไปเกือบไม่เอาอยู่แล้วเมาไป
ม โอ้
เกือบไม่เอาถ้าไม่ใช่ลูกแต่โอ้ไม่เอานะตอนนั้นไม่เอาแล้ว
โอ้ครับผม
อืม
สมัยจะโกรธ
ฮะ
นานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้วเนาะ
โอ้ยนานแล้ว
สมัยพวกเขาไปเข้าวังใหม่ๆนู่นนะ
อ๋อ
มัน ฝากคนไปทำงานดันเมาไป
เออ
ไอ้ยศเมาไป
อืม
สวัสดีครับคุณเล็ก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นแฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นตามดูอยู่เหมือนกันที่
โอ้แฟนคลับแฟนคลับ <laughs> แฟนคลับ
แฟนเก่า
อ๋อ
ตามดูนะคะไป
ลูกยายเหมา
พอดีอาจารย์อีกท่านอาจารย์นฤมลเนี่ยแกตั้งใจว่าจะเป็นสารคดีระดับโลกเลยนะเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
มันคือการเอาช้าง
ก็ บอกไปให้ไปดู
คนละภาษากันแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปเยี่ยม
มาฝึกโดยคนสุรินทร์แกชื่นชมคนสุรินทร์มากแกก็เลยเนี่ย
อืม
แกของงบจากรัฐบาลอยู่รองงบอยู่ก็ได้มาเนี่ยจะเป็น
จะไปทำหนังทำอะไรต่อ
และแกเก่งมากเป็นคนที่รักช้างมากแกอยู่ภาษาขายที่30 กว่าล้านมาทำสารคดีเรื่องช้างดันไปทั่วโลกเลย
ครับผม
อืม
โอเค
ไปครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวจะ
ไป
ไปครับผม
ข้ามก่อน
อ่า
ครับ
ครับครับครับไป
ก็เลยไหนๆลุงมาแล้วก็อยากให้ไปลุงไปยื่นชื่นชมหน่อย
ครับไปครับไปเยี่ยมชมบารมีตูลูหน่อย
อ่า
ครับผม โอเค
ไปเราไปกันเลยนะตอนนี้เรามารับ
ไป
คุณปู่แก้วแล้วนะคะ
ได้ครับได้ครับ ครับผม
ปู่แก้วแล้วนะคะ
ไปเดี๋ยวผมตามไปดูอาจจะดูทาง
ไปกันที่บ้านแล้วค่ะ
สวัสดีครับนี่ที่คุณ
คุณปู่แก้วมาถึงแล้วนะคะเจ้าหนู
ถ้าดูนิสัยได้ไหมไม่ใช่ช้างเอเกเรหรอกไม่ใช่
นี่
ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคุณตา
ไม่ใช่ช้างเกเรถ้าเราเลี้ยงเอาใจรู้จักเข้าใจเขานะ
อืม
จะดีกว่านี้อีกเยอะคอยดู
อืมใช่ไหมคะตอนนี้ก็ยังปรับ
นี่แสดงว่าเขายังแปลภาษาเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อ๋อ
ครับ
ดูจากสายตาเขาแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรตา
แต่ดู ไม่ใช่ช้างดุไม่ใช่ช้างดุ
คุยได้เพราะนั่งวันนี้นั่งนานแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเอาอันนี้เอาอันนี้เอา
นั่งก่อนก็ได้
นั่งก่อนนั่งก่อนค่ะ
ดูท่าทางแล้วไม่ใช่ช้างดุจริงๆอ่ะ
อืม
ดูตอนแรก
<laughs>
เขาดูรู้
เพราะว่าเราเห็นแววตาเขาแต่แรกแล้ว
เห็นแววตาแต่แรกก็เหมือนกัน
เดี๋ยวอีกหน่อยมันพอเราเข้าใจเรื่องราวต่างๆพอเรามันรู้เราเอาอกเอาใจรู้จักนั่นแล้ว
อืม อืม
จะดีกับพวกเรามาก
จะดีขึ้นเอง
งาเขาก็สวยมากเนาะเสมอกันเลย
ครับงานนี่คือ
อืม
ช้างศึกมันเป็นอย่างนี้แหละช้างศึกลักษณะช้างศึก
มีช้างศึกอ๋อลักษณะช้างศึก
ครับ
หน้าเชิดเลย คอหนา
ครับ แม่สวย
โอ้สวยคุณยายบอกว่าสวยมากเห็นไหมอันนี้ยังมืดๆนะนี่ในความมืด
สวยสวยครับ สวย
ลำสัน ลำสันจะลำสันลำสัน
ล่ำสัน
แล้ว เขาอะไรนะ คือพอเขาเป็นช้างศึกเนี่ยเขาไม่ตกใจเลยนะเสียงรถเสียงอะไรเนี่ยเขาไม่ตกใจเลยขนาดว่าเขาอยู่ในป่านะเขาออกมา
ไม่ตกใจไม่ตกใจไม่ตกใจ
ยัง
อยู่ในเนี้ยเขาไม่ตกใจ
กลัวรถใหญ่อยู่ค่ะ
อ๋อจากกลัวรถใหญ่
คือตอนนี้เขากำลังศึกษาใจเราพวกเราเนี่ย
ใช่ใช่ เพราะว่านานๆเขาได้ออกมา
เขากำลังศึกษาเราอยู่
อืมคุณตาบอกว่า ตูลูกำลังศึกษาเราอยู่
ศึกษาเราอยู่ว่าเรา ต่างคนต่างศึกษากันอ่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ต่างคนต่างใหม่ซึ่งกัน
ศึกษา
พอเข้าใจกันแล้วจะได้สบาย
และกัน ค่ะ
ไม่ใช่ช้างดุจริงๆหรอกดูท่าทางแล้วไม่ใช่
อืมดูตาตา
พาไปเที่ยวถึงไหนได้ไปถึงไหนได้
นะ
อืม
ทีนี้ต้องเราใจเย็นไปก่อน
เราต้อง
อย่าไปเอะอะโวยวายอย่าไป
ใช่ เราต้อง
ใจร้อนอย่าไปรีบร้อนค่อยๆไปค่อยประคบประหงมไปเรื่อยๆนี่จะดีเอง
เราต้องใช้เวลาเนาะ อืม
ไม่ใช่ช้างดุแท้ๆหรอก
นะดูท่าทาง
ถ้าช้างดุมันจะลักษณะต่างใช่ไหมตา
คือดูตาก็รู้แล้วเนาะ
เออ ช้างดุมันยังไม่ใช่ช้างลักษณะอย่างนี้หรอก
อืม
เนาะครับผม
ถ้าเข้าใจเราถ้าเราเข้าใจเขานะ
ค่ะ
ช้างอย่างนี้ชอบเอาใจเอาช้าง
จริงค่ะจริง
ลักษณะอย่างนี้ชอบเอาใจ
ชอบเอาใจ ขี้งอน
พูดดีๆกับเขาอย่าตวาดอย่าตะโคตะคอกอย่าอะไรต่ออะไร
เนาะครับผม
อืม
ต้องทนไปก่อน
อืม
<laughs> ควัน
ให้เขารู้ภาษาเราก่อน
ค่ะ
นี่เพิ่งเด็กอนุบาลมาฝึกภาษาใหม่
อืม อนุบาลเด็กโคง
อ่า
อนุบาลเด็กโต
สวยทุกอย่างใบหูใบอะไรได้
อนุบาลเด็กตัว
พอเราไม่ตีเขา
หมดเลย
ใช่ค่ะสวยหมด
พอเราไม่ตะคอกเขาเราไม่ตวาดเขานี่จะเข้าใจเราเอง
ใช่คชลักษณ์สวยมาก
ค่ะ
จะเข้าใจเรา
ที่สำคัญนะคนหางเขาเนี่ยเหมือนกับช้างเด็กเลย
ขนหางตาแบบเส้นแบบ
อ๋อเหรอครับ
เส้น
เส้นเหมือนเด็ก
เล็ก เหมือนเด็กเลย
แรกเกิดเลยอ่ะ
เออ
ขนหางน่ะ
แปลก เพราะว่าช้างอายุขนาดนี้แล้วขนหางน่าจะ
คุยกับคุณสมโรจน์ว่าปีหน้านี้เราจะประกวดช้างสวยในงานช้าง
เส้นใหญ่
เออเอามันเป็นคนที่
ประกวดที่ในมหาลัยเลย
เออ
ประกวดช้างคชลักษณ์สวย
อ๋อ อ๋อช้างสวย
อาจจะมีตั้งแต่ช้างพลายช้างสีดอช้างตัวเมีย
เออเมื่อวานเขาเคยประกวดใช่ไหมเมื่อก่อน
เคยประกวดครับแต่ก่อน
ใช่เคยมีครั้งหนึ่งนะหนุ่มเสกได้ที่หนึ่งผมตอนนั้นผมเป็นกรรมการอยู่ด้วยจำได้
เออ เออหนุ่มเสกก็เคยได้ที่หนึ่ง
หนุ่มเสกได้ที่หนึ่ง
เออ
เคยได้รางวัลนะครับ
เอาแล้วพ่อไปไหน
นะมี
พออาบน้ำอยู่ค่ะเนี่ยโน่นโน่นโน่นกำลังมาค่ะโน่น <laughs> เออ
ก็อยู่ข้างในครับโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ เดิน ริวมาเลย
สวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอกันนานแล้ววันนี้พาลุงมาเยี่ยม ลุงแก้วลุงแก้ว
โอ้ยคุณตา
โอ้ย
โอ้ยคุณตา <laughs> ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ
ลุงจามาชื่นชม
ได้ยินชื่อนานแล้ว
ได้ยินชื่อ
ครับคุณตาเอ้ยก็อย่างนี้แหละนี่ชื่อนี่
ได้ยินชื่อนานแล้วผู้ใหญ่เมา
ผู้ใหญ่เมา
ผู้ใหญ่เมารู้จักมานานแล้ว
เมาตลอดกาล
ผู้ใหญ่เมาตลอด
เนอะโอ้ยิ่งรู้จักมานานแล้วแต่ยังไม่เห็นตัวสักที
อันนี้ก็มาถ่ายคลิปสั้น
รู้จักในเฟซใช่ไหม
อยู่จากในเฟซแล้วก็ไอ้
อืม
ไม่พวกจ้าพวกนี้เด้จ้าก็รู้จักกันดี
เนี่ย
อ๋ออ๋อจาใช่วันนี้จาก็มาเนี่ยวันนี้
นะ จ้าก็มาเมื่อกี้นี่
อ่ะ
เหรอ
อ้าว
มาวันนี้
พอกำลังจะโทรไปหามันบอกกำลังจะไอ้แจ็คเมียแจ็คก็กำลังจัดข้าวไอ้กินอย่างดีเลยก็นึกถึงไอ้จา
ตอนเที่ยงแล้วนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ไม่เป็นไรครับสบายดีครับ
นั่งมัน
สบายดีครับผมสบายดี
เดี๋ยวผมนั่งทาง
แล้ว
ได้ครับผม
อืม
แล้วก็
สวัสดีครับวันนี้นะครับ
และไอ้น้ำเพชร ไปอยู่ไหน
ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับวันนี้นะครับปู่แก้วนะครับ
น้ำเพชรอยู่กับนี่แหละครับลูกชาย
น้ำเพชรตัวเมีย
ที่
ครับ
ไอ้
ค่ะ
มาเลี้ยงนะครับ
ที่แบบ
ครับท่าน้องชายผม
เป็นช้างนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมนะครับ
นั่นแหละ ได้
ก็ไม่เป็นไรเลยมาอยู่ดีๆแรงเลย
ถึงบ้านเลยนะครับ เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะ
อ๋อ
ผมเปลี่ยนชื่อให้ไหมไม่ใช่ชื่อน้ำเพชรแล้วนะ ชื่อดงเย็น
เออ
อยู่นี่ก็เปลี่ยนเหมือนกัน
อันนี้เขาตั้งให้ชื่อบุญเย็น
อ้าวโอ้ใกล้เคียงกันเลยอ่า
เอา ผมให้ชื่อดงเย็น
แต่
ไม่ใช่บุญ
เออ
อันนี้ก็
เย็น
ให้ชื่อดงไอ้บุญเย็น
บุญเย็น
บุญเย็น
ตอนนั้น
ค่ะ
บุญเย็น
มันเล่นงานในคนที่ใช้สาวตายใช่ไหม
ครับ
มาให้ผมไปเปลี่ยนชื่อให้
อืม
ให้ผมไปเปลี่ยนชื่อผมเปลี่ยนชื่อจาก
เนี่ยคุณตารู้จักบุญเย็นด้วย
น้ำเพชรเป็นดงเย็น
ครับเมื่อก่อนชื่อ
อืม
มาเลยจับคน
น้ำฝน เป็นลูกของหนุ่มเสกนี่แหละ
จับที่อย่าง
เหรอ
อ๋อเป็นลูกหนุ่ม
ครับ
มาเปีย
เสกด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
มั่ง
อะไรมันยังไง
เอามาบุญ
ที่มาเลยโน้สิได้
จะได้ไหม
เออ
น่ายังไหม
อืมค่ะคุณตาก็
ถ่าย
นี่เป็นเพื่อน
มาถึง
รูปกับตาไว้ให้หน่อย
ตูลูจนนะคะมาดูตูลู เพราะว่าเนี่ยค่ะคุณตาบอกว่าตูลูเป็นช้างที่แบบว่า ไม่ใช่ช้างดุ เป็นช้างที่มีบารมีเป็นช้าง ศึกนะคะ เราต้องเข้าใจเขา เราต้อง ดูแล พูดเพราะๆกับเขาเอาใจเขานะคะคุณตาบอกนะคะจากประสบการณ์นี่
เป็นแม่
คนเลี้ยงช้างนี่
ไอพี่แมน อพี่แมนอันแม่ได้เคยเกิดหรอกแม่
กำลังชวนลุงแก้วว่าจะไปเปิดโรงเรียนฝึกสอนช้างควานช้างที่มหาลัยเพราะว่าเสียดายความรู้ท่าน
อะไรชื่ออะไรชื่อดงเย็น
จะได้ถ่ายทอดไปให้รุ่นหลัง
ดงเย็นนะ
ดงเย็น
อาจารย์เป็นยังไงสบายดีเนาะ
ไปเปลี่ยนใหม่นะ
คุณตาบอกว่า
สบายดี
ไม่ใช่
ไม่
เคย
ดงเย็น
ได้เจอ
เปลี่ยนชื่อ
นะดง
กันนาน
ให้บุญเย็นนะคะ
ไม่ได้เจอ
เปลี่ยนมาแล้ว
<laughs>
ชื่อว่าดงเย็น
เปลี่ยนเย็นมาแล้วโอ้ขอบคุณมาก เปลี่ยนชื่อมาให้แล้ว
ขอบคุณครับผม
แต่ก่อนมันชื่อน้ำเพชรแล้วก็เราเปลี่ยนให้ชื่อดงเย็น
เย็นเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรบุญเย็นก็โอเคแหละ
อ๋อ
แต่
บุญเย็น
ได้อยู่
บุญเย็นมันจะไม่เพราะเหมือนดงเย็นนะสวยนะเอาจริงๆนะ
แล้วค่ะ <laughs>
มีคำว่าดงด้วยใช่ไหม
ดงเย็นนี่มัน
ดงเย็น
อะไรบิ๊กใหญ่
อืม
ดงเย็นเนี่ยมันเพราะว่าบุญเย็นนะบุญเย็นมันดูยังไงตะแวงตะแบงไปอย่างนี้
พอดี ไปเอามาก็พอดีตอนทำน้องเสียพอดีผมก็พาลูกไปเอาทำบุญเผาศพ พาลูกไปเอา
นี่เล่นไปสองแล้วตอนนี้
สองแล้ว
ค่อยๆเลี้ยงมันไปเพราะช้างมันยังเด็กอยู่
ผมเอามาอยู่นี่ผมก็ทำตามพิธีคนเฒ่าคนแก่โบราณ
แต่เขาไม่เป็นไรค่ะอยู่นี่เขาไม่เป็นไร
นั่นแหละ
ก็ทำแบบ
เอา อย่างนี้คืออะไรนะ ทำซองให้มันยืนแล้วก็ทำอะไรให้มันยืนแล้วก็เอาขึ้นไปก็เอาไก่ ไปก็เรียกว่าอะไรนะไป
ทวะ
ตะบักตะเหรอ
ทวะทวะ
ว่าหัวแล้วบ่
ว่าแล้วครับ
อ๋อไอ้ถ้วยบ่
อันช่วยอันเท่าบุญมาจะว่าอัน
อ๋อ ไก่ฮะของโบราณโบราณนี่ส่วนเกลือเด้อ
ว่าแล้ว
อ๋อ ว่าแล้วไก่
ว่าเรียบร้อยเลย แน่
เปียข้อมูล
อนุ
ให้ลองชิมอะไร
เต็ม
ผมว่ายังไงเลยจุตาปุ๊บ เอจะหัวเอจะหัวจูสวดว่าบุญอันเต็ม
เออ
ว่าบุญสวดไอดวงวิญญาณในมอแล้วขอบุญอันมา
แล้วก็
ทีนี้ก็เอกูบอยเปลี่ยนมาจู
นี่คุณตาบอกให้ทำพิธี
บอกว่า
ประชิประชะนะคะแต่ว่าเราก็ทำ
ว่า ช่วยยายไก่
ครับนอกเอ็นช่วยกีไง
ทุกอย่างแล้วนะคะ
อันที่ผมว่าครับ
ตะวัด จะไก่เหอะไก่ฮะ
ตัว
ทำไม ผมก็เกิดลืมไปเหมือนกันแต่อันนี้มันตั้งโบราณเนาะ
ได้ยัง
ใช่ครับผมทำแบบโบราณโบราณจากที่อยู่กับเขามันก็นู่นนั่นนี่แต่พอมาอยู่กับเราเนี่ยนี่ลูกหลาน
สวัสดีครับวันนี้นะครับ อยู่กับพาตูรูช้างคู่ใจแปลคนเมืองนะครับ
อะไรไปสั่งให้ทำอะไรทำตามหมดให้นอนให้ได้ทำหมด
วันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้นะครับ
นั่นแหละใช่ใช่ใช่
ได้
มันอยู่ทำพิธีกรรมนี่แหละ
รับเกียรติจากปู่แก้วนะครับ
ใช
เขามานั่งละมันแม่
่
เยี่ยมถึงบ้านเลยนะครับ
ของเดิม
แล้วมันเป็น
ครบ 8
วันนี้
ในลักษณะที่ว่าอย่างพวก
นาที
ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ
ผมนี่เลี้ยงช้างแบบสืบทอดคนเฒ่าคนแก่เคยสอนไว้ว่า
ให้คุณปู่เขาคุยกับ
วันศีลวันพระก็ทำขันห้า
ปู่แก้วนะคะนี่
นั่นแหละ
มาขอขมา
เป็นเกียรติมากเพราะ
ใช
ก็
ว่า
่ใช่
คือทำมาตลอด
ไม่ได้เจอแกง่ายๆนะคะ
นี่แหละโบราณเราเป็นอย่างนี้แล้วมัน
ไม่ได้
ใช่
จะลืมไปหมด
เจอแก
ที่สำคัญ
แล้วไม่มี
มาง่าย ๆนะคะ
นะครับแกมาเยี่ยมถึงบ้านโอ้
ใครช่วยจำ
เพราะว่าเขาว่า
<laughs> แกมาเยี่ยมถึงบ้านแต่ตอนนี้ปลายสอนเกิดปัญหา
พี่ต้องทำ อันนี้คุยกับ ตามากหมอมากนะ
โทรศัพท์
มามาก
หมอมากหมอเผา
ความจำเต็มแล้วอยากได้เครื่องใหม
มาเมียมากป่ะ
่
ครับผม
เมียมาที่วันตลาเก่าป่ะ
ครับ
อยากได้เครื่องใหม่นะคะ
อยู่รู้จักกันตั้งนานเลย ตมากรู้จักกัน
ตูลูเป็นยังไงตูล
ท่านบอกว่าการเลี้ยงช้างนี่
ูเห็นไหม ธรรมดาที่ไหนตูลู
บางทีเราไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไรหรอกเพราะว่าช้างนี่
มีแต่คน อยาก
เขาเป็น
มาดูอยากมาชมบารมีนะคะ
บริวารของเขาเอง เป็น
เนี่ยขนาดปู่แก้วยังต้องมาเลยปู่แก้วแกเคยเลี้ยงช้าง
เพื่อที่จะ
ในวังนะคะ
ไว้เจ้า
เป็นยังไงครับ
พวกเรา
เป็นเด็กดีนะครับนี่ตูลู
ก็เลยว่า
โน่นเห็นไหมโอ้โห ดูท่านะครับท่าพ้อยขาของเขา วันนี้รถน่าจะมาดันทางแล้วนะ
ทำได้ดี
โน่น
ใหญ่ๆก็ต้องค่อยว่าไป
ต้องใช้เวลานะคะตูลูกับขวานต้องใช้เวลาเดี๋ยวเขาก็จะดีเองค่ะว่า
ไม่ใช่ช้างดุร้าย
ไปเรื่อยๆ
ถึงว่าอยู่ตาม
จริงๆนะไม่ใช่ผมพูดเล่นนะ
ถ้าชอบคลิปนี้เห็นไหม
ดูแล้วมัน
คุณปู่
เป็นช้าง
แกบอกว่าจริงๆแล้ว
ตระกูล ดีอะถ้าเป็นคนก็ตระกูลผู้ดีอะไรพอสมควรเลย
เป็นช้างที่มีตระกูล เป็นช้างที่มีตระกูลผู้ดี
ตอนนี้ก็มา
<laughs> เป็นมงคล
ขนาดพ่อไม่เคยมาพ่อยังมาเลย
เออใช่ใช่
ปู่แก้วไม่เคยมานี่สักครั้งนะนี่มาครั้งแรกเลยมาเพื่อมาหาตูลู
ผมก็
แต่
ผมไปดูในคลิปแล้วก็ก็เห็นปั๊บผมชอบเลยนะว่าเป็นลักษณะที่ดี
อาจารย์นฤมลอาจารย์นฤมลก็ ไลน์มาหาผม
ยังไงคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ
บอกถ้ามีเวลาก็ไปเยี่ยม ควายตูลูบังเดอร์ก็ได้
1ไลค์1กำลังใจนะคะ
เขาก็ไม่มีเวลามา
เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ